สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับเรา
VTG Vanguard ไทยกรุ๊ป
แฟนการ์ดไทยกรุ๊ปครับ
วันนี้จะมา
มึงไม่สับเหรอ
battle ระหว่าง clan
คางเงโร่และนารุคามินี่นี่
มึงมึงเก็บนะ
เอาคืนมาเทยกันไม่ใช่เหรอเอาไลฟ์ไปไหนล่ะ
ลูกเต๋าลูกเต๋าลูกเต๋าหาก่อนลูกเต๋า
เก่าลืมอยู่ในไอ้นี่ช่องเลย
อ๋อ
เอา
อืม
อยู่ดีกูก็ตายไลฟ์หมด
เออ
ไม่ใช่เลยมาเทิร์นกันเหรอ
อ่ะอยากได้หกดาวเหรอจะจัดให้
อ่ามาวันนี้จะมา
เดี๋ยวลอง
battle ระหว่าง clan อะไรครับผมกลับบ้านอ่ะ
บอกไปแล้ว
นารุคามิและ
คางเงโร่
มึงต่อเลขสามห้าทำไม
คางิสายอะไรครับผม
ไม่เตรียมของ
สายมังกรผนึกครับ
เอา ขึ้นมืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วนารุล่ะครับผม
อาโรจะเป็นสายอ่อน
Descendant
กะโหลกเป็ดนะ
Descendant อ่านว่า Descendant นะครับลองไปอ่านกันดูดีๆ
แล้ว
แดนไอ้ยาหนุกหนุก
โอเคครับผม battle กันไปนะครับผมทำงานต่อแล้วเลย
เท่าไหร่ครับ พอยังไง
มา
ห้า
ห้า
โอ้โห
อ่าโอ้ยหกแล้วเนี่ยลูกแรก โอ้โห จบกันเลยนะ
เก็บไรเหี้ยโมยลูกเต๋ามาดิ
Draw step Light step End step
จินตนาการ
แล้วสเต็ปโคสเต็ปไม่มีเว้ย
สำคัญกว่าความรู้
อ่ะไว้
อ้าย
หนึ่ง
เหนื่อยเลย
เออเป็นโน้ตของ
ตี
อีกกล่องเรือ มีไหม
อืม เข้าเลย
พลังข้างดอ
เช็ครอ
น่าจะเก่า
ไป
ไม่รู้ลบแอนตี้ไวรัสแล้วนะยัง
เขาเขา
แหมจะแห่บอก
ไม่ได้ ดาวน์โหลดมั้งยังไม่ได้ลองเลย
ไปยังมาเมิน
ปล่อยก่อนเลย
เมื่อวานอุตส่าห์เข้าเฟซโหมดไป
ไป
ปล่อยอ่ะ
เช็คคีพลัง
เออให้มันได้อย่างนี้ดิ
ไป
เบรกอะไรเงี้ย
ปาน
โอ้โห
ยิวอ่ะ
เฮ้ย มีกันฮิวอ่ะ
ฮิว โดนแห่ครับตอนนี้
แห่บ้าง
เมื่อกี้สกิปสกิปอะไร
ไม่รู้กูทำ
อีเอาไปก่อนเลย
เอาเปลี่ยนระบบแล้ว
เอาไปก่อนเลย
เออตัดกำลังเขาก่อน
เออ เมตร
คิดพลัง
เฮ้ยขอใส่เครื่องหน่อย
ไปเลย
เข้าเลย
ยิงด้วย
เดี๋ยวขอไป
เออเฟิร์สไม่ต้องจูนอ่ะ
เกะกะ
รอสเต็ป
ไม่เป็นไร
แอนสเต็ป
ที่มีการเล่นผมห้าต่อห้าแล้ว
อะไรนะ
เราเล่น
ไหลเด
จูนขี้เกียจอยู่ก็มืดๆไปหน่อย
ไปแวนเลย
พาโต
เช็ค เช็คขี้พลัง
พรุ่งนี้
ที่ไหนดี
จะไหนบอก
ไปแวนเลย
ดีแม่เหรอทำมือ
ผ่านเลย
อันนี้
ยังย่อยแย่เลยกูแย่ตัวฮิว ไว้ดู
ไม่รู้หรอกนะ เอ๊ะ
กิวตัวนี้มันเกตตาอินเตอร์ลงแวนการ์ด
เอาไปเลย
เคาน์เตอร์บาร์ต่อแล้วมันก็ไม่มีตัวที่ตี
มึงก็งอไปซะ
ตีหมื่นสอง
ห้าพัน
ตีหมื่น
สองได้
ที่กันหนึ่งแวน
บอดโอเครอสเตปเปอร์
ดอกแพง ลองแพง เดี๋ยวกูไปซื้อหน่อย
คุณ
ฮ่าเราเปิดเจอต้องขอบอกนี่ยังไงล่ะสับล่างสร้างตัวแทน
เฮ้ยเร็ว
สกิลความหนึ่งลงให้ตัวนี้
จะขโมยน็อตใส่เครื่องไหม
เออ
ดีดีดี
ไม่ออกตัวใหญ่
ตีแวน
ไม่มีตัวใดฮะ
เราผม
ไม่อะไร
ไม่ต้อง
พลังไหนดี
แบบ
พลังนี้แน่
ตี ผ่าน
ก็ อะไร คอนหมดแน่เลย มือสอง
อืม ห้าพัน
นี่สาม
เข้าเลย
ทีที อ่า
เออ
ทำมาเมิน
เมินได้
ผ่านแล้ว
อ๋อ
เบรกแล้วเปล่า
ไอ้คนตัวเดียว
มาเปิดเจอขอโทษ
กิว
ลงแล้ว
อ๋อ
เราได้ตัวตีเพิ่มผมกลัวอะไร
คุณ
นี่ก็จะตีจะเปิดมั่วตัวตีเหมือนสองผมแล้วครับผมไม่มีว่ะเหลี่ยมเดิม
ขอ นี่ครับสามหนึ่งสองคี
เออพีเจ
เช็คบล็อกข้างฮิ้ว
ไอ้หมอไอ้สัส
เช็คไม่มีอะไร
ตีไหนว่ามา
ทีเรียตรงนี้
โอเค
อันเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียหลักนิดหน่อย
เลสเนน โอ้ย โอ้
โอ้ยไม่มีอะไรทำเลยเนี่ยกู แค่นี้แหละ ตี
เข้าเลยครับผม
ร่างข้างโจ ตายห่าก็บอกเอามาหมื่นห้า
หมื่นห้าเข้าเลย
กล้องดูกล้อง
อ๋อ อะไรเนี่ยไม่มีอะไรเล่นเลย
มึงไม่ไปเลยกูมีการไหม
กูมีอะไรเล่นไหม
กูนี่ปล่อยคลิปปะ
มันก็เล่นแวนการ์ดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้แว่น
เก็บไว้ก่อน สองลูก
เอ่อ
สองลูก คิดอะไร
ไม่ได้วัดแล้วอือหือไม่
แค่ ห้าพัน
พัน อันนี้มันจะเป็นไม่เป็นไร
จัวโอ้ยจัวยังโหดเลย ติด
สองร้อย
ไปยูอี
แวนเลยสองหมื่น
เท่าไหร่หมื่น
หมื่นหก
หมื่นนะ
หนึ่งจุด
เอาเลย
รอ
เฮ้ย
อืมอืมอืมแย่แย่
เจอเจอแน่
เครื่องนี้ไม่เคย
เข้าเลย
ตีแวน ขี้ตาย
เอ่อ
เรียบร้อย
เยอะนะ
ลองแวน
กำไรอย่างเดียว
ตีเรีย
สาม
สาม
ไม่เอาแบบใน ยังไง เอาน้ำท่วมไม่เอาสไลด์ล้าง
แวนหมื่นแปด โอ้ยไอ้เป็นไร
ใจเย็น ถึงกับสั่นเลยทีเดียว
เออแผ่นดินไหวอ่า
พี่เจ
เออพีจีโฆษณาบาสเลย ขี้พลัง คือฉันยันโต๊ะเลยเนี่ย
เป็นดินไหว
เฮ้ยอากาธาอยู่มือกูได้ไงเนี่ยไปเล่นผิด ต้องชิ้นเที่ยวหมื่นเลย
มันดี
หมื่นหกแว่
ก็มี
สองขีคู่เข้าเลย
ใส่
หลังข้างคือ
แล้วของมึง
ไม่รู้
จบแล้วกับการ battle ระหว่าง
ตีของหมื่นห้า เป็นเทคนิคอะไลท์ก็หมดแล้วแรก
การแวนการ์ด การแวนการ์ดระหว่างนารุคามิและคาเงโร่จะบอกกล้องตัดอีกนะ ตัดตอนตบนะ อ่าก็นารุคามิก็เป็นฝ่ายชนะเนื่องจากเล่นเซนแดนมาเต้นโชว์ให้ดูก็เลยจบไปเลย
ได้แล้วผมสุดยอดผม
นะฮะ
ท้ายท่าเดิมผมไม่มี
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมติดตามแฟนเพจกันด้วย ครับ